สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลาของสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT กับผมอิดพิชชาญกันแล้วนะครับวันนี้เรามีข่าวสารกิจกรรมความบันเทิงดีๆมาให้ชมกันอย่างหลากหลายเช่นเคยรวมถึงสาระน่ารู้ในช่วงสรรหามาฝากทุกวันอังคารแบบนี้ด้วยครับ แต่สำหรับข่าวแรกนี้ขอไปเริ่มด้วยเรื่องของภาพยนตร์สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จะถึงนี้ในชื่อแผ่นดินวัยเยาว์ครับ
อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปถ่ายทอดผ่านน้ำเสียงของศิลปินนักร้องหลายต่อหลายคนทั้งพัชชา เอ เอฟ สอง ต้นธนสิทธิ์ เอ เอฟ แปด สองแชมป์จากเวทีประกวดร้องเพลงที่ไม่เน้นหน้าตา The Voice Thailand ทั้งแชมป์คนแรกนนทนนท์และแชมป์คนล่าสุดเบสทิตินันรวมถึงนักแซกโซโฟนชื่อดังระดับต้นๆของเมืองไทยโกมิสเตอร์แซกแมนที่ไปโชว์ลีลาการเป่าแซกโซโฟนเครื่องดนตรีแจ๊สที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสนพระราชหฤทัยตั้งแต่ทรงพระเยาว์ในงานแถลงข่าวภาพยนตร์สารคดีที่จัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างแผ่นดินวัยเยาว์ภายในพระที่นั่งเทวราชสภารมพระราชวังพญาไทเพื่อนำเสนอพระราชประวัติพระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ขณะประทับอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในทุกช่วงเวลาสำคัญทุกๆด้านตั้งแต่ หก พรรษาจากคำบอกเล่าของบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระองค์และผู้ถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทซึ่งอาจจะไม่เคยปรากฏที่ใดมาก่อนโดยถ่ายทำในสถานที่จริงกว่า สามสิบ แห่งใช้เวลาถ่ายทำและการผลิตนานถึง สอง ปีรวม เก้า ตอน อย่างเช่นตอนค่ายเพื่อพลานามัยในฤดูร้อนที่ทำให้พระองค์ทรงได้สัมผัสและเรียนรู้ธรรมชาติอย่างใกล้ชิดสอดคล้องกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายๆโครงการทั้งด้านการเกษตรสิ่งแวดล้อมสาธารณสุขการพัฒนาแหล่งน้ำและอีกมากมายหรือจะเป็นตอนความสัมพันธ์ไทยสวิตเซอร์แลนด์ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดีและแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันซึ่งภาพยนตร์สารคดีเฉลิมพระเกียรตินี้ก็จะเริ่มเผยแพร่ทางโทรทัศน์ให้ประชาชนคนไทยได้ซาบซึ้งและปลาบปลื้มพระราชจริยวัตรพระปรีชาสามารถของพ่อแห่งแผ่นดินที่ประชาชนคนไทยจงรักภักดีและเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลกในวันมหามงคลวันเสด็จเถลิงถวัลย์วัลยราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปีวันที่ เก้า มิถุนายนเดือนหน้าเป็นตอนแรกค่ะ
เรื่องราวแห่งการ
เปลี่ยนไปเอาใจวัยรุ่นโดยเฉพาะบรรดาแฟนคลับของเหล่านักล่าฝันทั้งหลายกันบ้างนะครับกับคอนเสิร์ต เอ เอฟ เวอร์จิ้นฟินที่จะมีขึ้นในกลางเดือนหน้านี้แล้วครับ
ยิ่งใกล้ยิ่งถึงวันคอนเสิร์ตใหญ่เข้ามาเท่าไหร่ ศิลปินนักร้องจากบ้านนักล่าฝัน Academy Fantasia หรือ เอ เอฟ จากหลายซีซั่นหลากสไตล์ เจ้าของคอนเสิร์ต เอ เอฟ Virgin Fin ทั้ง สี่ คู่จิ้น อย่างคู่จิ้นรุ่นพี่ เต๋าเศรษฐพงศ์กับคชานนทนันท์ เอ เอฟ แปด สองสาวคู่แซบเอมสาธิดา กับน้ำกันกุลณัฐ เอ เอฟ สิบเอ็ด จิ้นน้องใหม่วัยซน ริวจิ หรือมาริวภัทรพงศ์กับเบนซ์จิรโรจน์ เอ เอฟ สิบสอง ขาดก็แต่เพียงคู่จิ้นคู่ซ่าไบร์ทวิชเวทกับเนสนิสาชนแห่ง เอ เอฟ เก้า ก็เร่งฟิตซ้อมวอร์มเส้นเสียงทั้งร้องทั้งเต้น ออกสเต็ปกันแบบพร้อมเพรียง ทุ่มสุดตัวแบบไม่กลัวเหนื่อย เพื่อให้คอนเสิร์ตในวันจริงออกมาสมบูรณ์แบบ มีข้อผิดพลาดน้อยที่สุด เป็นของขวัญเอาใจแฟนเพลงแฟนคลับ ที่เตรียมรอชมได้ลุ้นได้กรี๊ดฟินและอินกันแบบสุดๆ ทั้งยังเต็มอิ่มเพลิดเพลิน สนุกสนาน ยกย้ายไปกับเพลงฮิตเพลงดังของแต่ละคน ที่ขนกันไปมอบความสุขกันแบบไม่มีใครยอมใครเลยละค่ะ คุณผู้ชมโดยเฉพาะแฟนคลับคู่จิ้นแห่งบ้านนักล่าฝัน เอ เอฟ ที่ไม่อยากพลาดความฟินครั้งนี้ ก็ไปกันได้นะคะ ในวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายนเดือนหน้า ที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีค่ะ
เตรียมตัวมาให้ดี กินข้าวมาให้อิ่มเข้าน้ำก่อนเข้าคอนเสิร์ตนะฮะเพราะคุณ
นอนมาให้พอด้วย
คุณจะพลาดทุก moment ทุกซีนในคอนเสิร์ตนี้ไม่ได้เด็ดขาดครับผมเพราะว่าพลาดแล้วพลาดเลยเล่นรอบเดียวเท่านั้นครับ
ส่วนช่วงสรรหามาฝากสัปดาห์นี้หนุ่มสรรหาของเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เหมาะกับฤดูร้อนแล้วก็อากาศร้อนๆแบบนี้มาฝากกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมอากาศร้อนๆแบบนี้หลายๆคนหลายๆครอบครัวก็คงจะหาสถานที่ไปพักผ่อนคลายร้อนกันนะครับสรรหามาฝากในสัปดาห์นี้ก็เลยมีอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่ทั้งสนุกสนานและช่วยคลายร้อนกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากอย่างสวนน้ำมาฝากกันครับกับสวนน้ำขนาดย่อมกับเครื่องเล่นเป่าลมที่สวนน้ำบางแสนครับ
กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่สามารถมาสนุกมาใช้เวลาร่วมกันทั้งครอบครัว ซึ่งกำลังมาแรงเป็นที่กล่าวขานถึงกันอย่างมากเลยนะครับสำหรับสวนน้ำบางแสนสวนน้ำแห่งแรกของบางแสนจังหวัดชลบุรี เพราะถึงแม้จะเป็นสวนน้ำขนาดย่อมๆเนื้อที่เพียง สิบ ไร่ ไม่ใช่สวนน้ำโครงการยักษ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นหลายต่อหลายแห่งในช่วงหลายปีมานี้ แต่สวนน้ำบางแสนแห่งนี้ก็มีความน่าสนใจ จุดขายที่แตกต่างทั้งราคาค่าเข้าย่อมเยาวกว่าหลายเท่าตัว แถมมีรูปแบบและแนวคิดเก๋ๆเป็นสวนน้ำกึ่งสวนสนุกที่เพียบไปด้วยเครื่องเล่นเป่าลม คุณภาพสูงมากมายหลากหลายรูปแบบ โดยมีทั้งส่วนกลางแจ้งที่ประกอบด้วยสไลเดอร์ยักษ์สูง สิบสี่ เมตร ให้วัยรุ่นวัยมันได้สนุกกัน สไลเดอร์คู่ซึ่งที่สามารถเล่นพร้อมกันแข่งความเร็วได้ครั้งละสองคน สระสายลุงที่มีสไลเดอร์โค้งน่ารักน่ารักกับสระกว้างไว้ทำกิจกรรมต่างๆได้ และสระ extreme สระน้ำขนาดใหญ่กว่าหนึ่งไร่พร้อมเครื่องเล่นเป่าลมที่มีลักษณะต่างๆมากมายที่จัดเป็นฐานๆให้พิชิตกันอย่างสนุกสุดมันด้วย หรือส่วนที่อยู่ในร่มสำหรับเด็กๆและผู้ที่ไม่อยากโดนแดดซึ่งเป็นสวนน้ำในร่มแห่งแรกของไทยกับสระน้ำขนาดใหญ่และเครื่องเล่นเป่าลมมากมายที่มีให้เลือกเล่นเลือกสนุกถึงห้าโซนในสีสันรูปแบบน่ารักน่ารักเน้นตัวการ์ตูนที่ถูกใจเด็กๆครับโดยเครื่องเล่นเป่าลมทั้งหมดก็ผลิตจาก พี วี ซี คุณภาพสูงและ พี วี ซี ทาโพลีนเสริมเส้นใยไฟเบอร์กลาสที่แข็งแรงคงทนสามารถเล่นสนุกได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยตามมาตรฐานในทุกด้านเลยล่ะครับ
ว่าเครื่องเล่นที่เราใช้เนี่ยได้มาตรฐานของยุโรปนะครับ พี วี ซี พลาสติกที่นำมาผลิตเนี่ยปลอดสารตะกั่วนะครับ ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งทั้งหลายเนี่ยจะไม่มีปนเปื้อนอยู่ในนี้ จุดเด่นที่ดีกว่าสไลเดอร์แบบที่เป็นไฟเบอร์กลาสก็คือว่าสไลเดอร์เรามันมันมีลักษณะที่นิ่ม soft เวลาเล่นลงมาเนี่ยโอกาสในเกินในการเกิดการกระแทกหรืออันตรายหรืออุบัติเหตุเนี่ยต่ำกว่า เรื่องคุณภาพน้ำเนี่ยของเราเป็นมาตรฐานเดียวกับสระว่ายน้ำเลยนะครับ ก็คือเรามีระบบกรองตามมาตรฐานทุกๆเช้า เราจะมีการตรวจทดสอบสภาพน้ำให้ได้ตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข
นอกจากนั้นในเทศกาลหรือโอกาสพิเศษต่างๆก็ยังมีการจัดกิจกรรมความบันเทิงสนุกๆเช่นคอนเสิร์ตเอาใจหนุ่มสาววัยรุ่นวัยมันด้วยหรืออย่างที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นปาร์ตี้โฟม อี ดี เอ็ม ที่มีดีเจฝีมือดีมาเปิดเพลง scratch แผ่นให้ได้โยกกันอย่างสุดมันเลยล่ะครับ
ก็เป็นสถานที่พักผ่อนทำกิจกรรมและท่องเที่ยวที่น่าสนใจ สามารถสนุกได้ทุกเพศทุกวัยทั้งครอบครัวเลยนะครับ ที่สวนน้ำบางแสนอำเภอบางแสนจังหวัดชลบุรี ซึ่งที่นี่ก็จะเปิดถึงสองทุ่มทุกวันเลยนะครับ
เป็นอีกสถานที่ที่น่าไปนะครับ ดูแล้วน่าจะสนุกมากๆเลย ถ้าใครยังไม่สะดวกไปบางแสน เรามีกิจกรรมงานต่างๆ ที่จะจัดขึ้นในกรุงเทพในวันพรุ่งนี้มาให้เลือกไปเที่ยว ไปพักผ่อนกันในช่วงนี้เลยครับ พรุ่งนี้ไปไหน
เริ่มด้วยงาน Jurassic Dinosaur ที่ Central Festival East Vale ต่อด้วยนิทรรศการภาพพิมพ์บูรพาครั้งที่ สิบเจ็ด ที่หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ปิดท้ายด้วยงาน Bangkok Art Festival เทศกาลศิลปะแห่งกรุงเทพครั้งที่หนึ่ง ที่หน้าหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินค่ะ
มาถึงตอนนี้เวลาของสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงในวันนี้หมดลงอีกแล้วครับ คงต้องลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ